สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วงศ์ตะวันเทคโนโลยี Channel วันนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับโครงงานอิเล็กทรอนิกส์ โครงงานเสียงเครื่องให้จังหวะ Metrodome นะครับ ลักษณะการเชื่อมต่อเป็นดังรูปนี้นะครับ เริ่มจากแบตเตอรี่ บี หนึ่ง ต่อเข้ากับความต้านทาน อาร์ หนึ่ง หนึ่ง เค โอห์ม ปลายขาอุปกรณ์ของความต้านทาน อาร์ หนึ่ง ต่อเข้ากับ วี อาร์ หนึ่ง หนึ่งร้อย เค โอห์มนะครับ โดยที่ขากลางของ วี อาร์ หนึ่ง นะครับ ต่อไปยังขาเบสของ คิว หนึ่ง ทรานซิสเตอร์ สอง เอ็น สามเก้าศูนย์สี่ นะครับ ขา C ของ คิว หนึ่ง ต่อเข้ากับขาเบส ขา B ของทรานซิสเตอร์ คิว สอง สอง เอ็น สามเก้าศูนย์หก สอง เอ็น สามเก้าศูนย์หก นี้จะเป็นทรานซิสเตอร์ พี เอ็น พี นะครับ สังเกตที่ลูกศรชี้เข้านะครับ คิว หนึ่ง จะเป็น เอ็น พี เอ็น นะครับ ลูกศรชี้ออก ขา emitter ของ คิว สอง นะครับ ทรานซิสเตอร์ต่อเข้ากับ ต้นขาอุปกรณ์ของ อาร์ หนึ่ง นะครับ ขา B ของ คิว หนึ่ง นะครับ ที่ต่อมาจาก วี อาร์ หนึ่ง นะครับ ต่อไปยัง C capacitor electrolyte นะครับ ขั้วบวกนะครับ แล้วก็ขา E ของ คิว หนึ่ง ทรานซิสเตอร์นะครับ ต่อลง ground ที่ขั้วลบนะครับ จุดร่วมที่เป็นขั้วลบก็ต่อเข้ากับขั้วลบของ speaker นะครับลำโพง impedance แปด โอห์มนะครับ ขั้วบวกของลำโพงต่อเข้ากับขั้วลบของ capacitor electrolyte ซี หนึ่ง แล้วก็จุดร่วมเดียวกันต่อเข้ากับขา collector ขา C ของทรานซิสเตอร์ คิว สอง นะครับ วิธีการทดลองวงจร โครงงานเสียงเครื่องให้จังหวะ Metrodome นี้นะครับ ก็คือเมื่อเราป้อนไฟ แบตเตอรี่ บี หนึ่ง เข้าวงจรนะครับ เสร็จแล้วทำการปรับ วี อาร์ ไปตามเข็มนาฬิกา แล้วก็ทวนเข็มนาฬิกา แล้วก็สังเกตการเปลี่ยนแปลงนะครับ ว่าได้ยินเสียง Metrodome อย่างไรนะครับ ลักษณะการเชื่อมต่อลักษณะขาของทรานซิสเตอร์ คิว หนึ่ง และ คิว สอง นะครับ เริ่มจากทางซ้ายมือนะครับ ก็คือขา E ขากลางคือขา B แล้วก็ขาริมขวาสุดก็คือขา C นะครับ เราต้องดูลักษณะขาของทรานซิสเตอร์ให้ดีนะครับ ถ้าเราต่อไม่ถูกวงจรก็จะไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการเชื่อมต่ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จริงๆกับแผง protoboard ครับ เรามาดูลักษณะการเชื่อมต่อวงจรอิเล็กทรอนิกส์กับวงจร เครื่องโครงงานเสียงเครื่องให้จังหวะ Metrodome นะครับ เริ่มจากแบตเตอรี่ขั้วบวกเลยนะครับ อันนี้เป็นขั้วแบตเตอรี่นะครับ บวกสีแดงดำขั้วลบนะครับ บวกก็ทำการเชื่อมต่อจุดร่วมที่ตรงแผง protoboard นะครับ ลบก็ต่อจุดร่วมที่แผง protoboard นะครับ อาร์ หนึ่ง ความต้านทาน หนึ่ง เค โอห์มนะครับ ก็คือ น้ำตาลดำแดงนะครับ ปลายขาอุปกรณ์ของ อาร์ หนึ่ง นะครับทำการเชื่อมต่อเข้ากับขาหนึ่งของ วี อาร์ หนึ่ง นะครับ ขาหนึ่งคือเส้นสีเขียวนี้นะครับ ริมที่ซ้ายสุดนะครับ วี อาร์ หนึ่ง ก็คือ หนึ่ง เค โอห์มนะครับ ริมซ้ายสุด ขาสองก็คือขากลางนะครับ ที่เป็นเส้นสีแดงนะครับทำการเชื่อมต่อไปยังขา ขาเบสของทรานซิสเตอร์ คิว หนึ่ง นะครับ ทรานซิสเตอร์ชนิด เอ็น พี เอ็น สอง เอ็น สามเก้าศูนย์สี่ ก็คือขากลางนะครับ ส่วนที่เป็นขา E ก็คือขาซ้ายสุดของทรานซิสเตอร์ก็คือ จะเป็นสีขาวนี้นะครับ สาย jumper นะครับทำการเชื่อมจัมลง ground ที่ไฟลบนะครับ ส่วนที่เป็นขา C นะครับก็คือขวาสุดของ คิว หนึ่ง นะครับทรานซิสเตอร์ คิว หนึ่ง ก็ต่อไปยังขา base ของ คิว สอง นะครับ ก็คือขากลางของทรานซิสเตอร์ตัวบนนะครับ ก็คือเป็นชนิด พี เอ็น พี สอง เอ็น สามเก้าศูนย์หก นะครับ ขา E ก็คือริมซ้ายสุดของทรานซิสเตอร์ คิว สอง นะครับทำการเชื่อมต่อกับไฟบวก ก็คือริมซ้ายสุดต่อไปยังไฟบวกนะครับ ริมขวาสุดก็คือขา C นะครับทำการเชื่อมต่อกลับมาขั้วลบของ ซี หนึ่ง capacitor ชนิดอิเล็กโทรไลต์นะครับ ก็คือ jumper สีเหลืองนี้นะครับ อันนี้จะเป็น ซี หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นสีเหลือง แล้วก็จุดร่วมเดียวกันนะครับ จะทำการเชื่อมต่อไปยังขั้วบวกของ speaker หนึ่งนะครับลำโพงก็คือสายสีแดงเส้นนี้นะครับ ต่อไปยังลำโพง ส่วนสีเขียวนะครับก็เป็นขั้วลบต่อลง ground นะครับ ของ speaker หนึ่ง ขั้วบวกของ capacitor นะครับ ซี หนึ่ง ก็ทำการเชื่อมต่อไปยังขา B ขา base ของทรานซิสเตอร์ คิว หนึ่ง นะครับ สอง เอ็น สามเก้าศูนย์สี่ ก็คือขากลางนะครับ อันนี้ก็เป็นการเชื่อมต่อวงจรเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทดลองโดยการ ต่อแบตเตอรี่ บี หนึ่ง เก้าโวลต์เข้าวงจรนะครับ แล้วก็สังเกต ว่าโครงงานเสียงเครื่องให้จังหวะ Metrodome เป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้ต่อแบตเตอรี่ บี หนึ่ง เก้าโวลต์เข้าวงจรแล้วนะครับ สังเกตเสียงที่ได้นะครับ เป็นลักษณะ เสียงเครื่องให้จังหวะ Metrodome นะครับ แล้วเราจะทำการทดลองปรับหมุน วี อาร์ นะครับ สังเกตถ้าหมุนตามเข็มนาฬิกาคือหมุนไปทางขวามือนะครับ ความต้านทานมากนะครับ ก็คือ มีค่า หนึ่งร้อย เค โอห์มก็คือเราจะปรับไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตถ้าหมุนตามเข็มนาฬิกาเสียงจะ ช้าลงนะครับ ความต้านทานมากขึ้นนะครับ สัญญาณเสียงให้จังหวะก็จะช้าลง ตอนนี้ผมปรับ บี อาร์ นะครับ ให้มากขึ้นตามเข็มนาฬิกา อันนี้ปรับที่ หนึ่งร้อย เค โอห์มนะครับ สูงสุดเลยนะครับ สังเกตเสียงนะครับ ก็จะดังเป็นจังหวะนะครับ แต่ช้ามากนะครับ เนื่องจากว่าความต้านทานมากนะครับ เราลองปรับทวนเข็มนาฬิกานะครับ เราสังเกตเสียงนะครับ พบว่าเมื่อความต้านทานน้อยนะครับ ก็จะได้ยินเสียง เร็วขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราหมุนจนสุดเลยนะครับ ก็จะทำให้ไม่มีเสียงนะครับ ก็คือความต้านทานเป็นศูนย์นะครับ ก็คือปรับความต้านทาน ขึ้นเล็กน้อยนะครับ จะพบว่าเสียงให้จังหวะ Metrodome ก็จะดัง ถี่ขึ้นนะครับ จากการทดลองนี้นะครับ เป็นวงจรกำเนิดสัญญาณเสียงโดยใช้ทรานซิสเตอร์นะครับ ซึ่งสามารถเรา สามารถสร้างวงจรเสียงเครื่องให้จังหวะ Metrodome นี้นะครับ โดยใช้ทรานซิสเตอร์เพียง สอง ตัวนะครับ แล้วก็ความต้านทานแล้วก็ capacitor ซี หนึ่ง หนึ่งร้อย ไมโครฟารัดนะครับ สังเกตนะครับ ข้อควรระวังในการเชื่อมต่อขั้วของ capacitor อิเล็กโทรไลต์นะครับขั้วลบต้องต่อลง ground นะครับ ขั้วลบต้องต่อไปยังขั้วบวกของลำโพง เอส พี หนึ่ง นะครับ แล้วก็ขา C ของทรานซิสเตอร์ คิว สอง นะครับ ก็คือริมขวาสุดที่เป็น jumper สีเหลืองนะครับ ถ้าเราเชื่อมต่อ ขั้วไม่ถูกเสียงก็จะไม่ได้ยินนะครับ เนื่องจาก capacitor จะทำหน้าที่ coupling สัญญาณนะครับ ในการเชื่อมต่อสัญญาณจากทรานซิสเตอร์มายังลำโพงนะครับทำให้เราได้ยินเสียงนะครับลำโพงก็จะแปลงสัญญาณไฟฟ้าเป็นสัญญาณเสียงให้เราได้ยินนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนสมาชิกนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรารบกวนสมาชิกกดติดตาม Subscribe กระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ